สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยห้องใหญ่ของคอนโดเอพพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกท่านกันค่ะ ห้องใหญ่ห้องนี้มีขนาดพื้นที่ประมาณ 29 ตารางเมตรค่ะ ห้องสวยจัดเต็มเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบมากเลยค่ะ หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ฟ้าพาชมห้องนะคะภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มต้นจากเราเปิดประตูเข้ามานะคะ เราจะพบกับพื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของโซฟาเบดให้นั่งได้นอนได้นะคะ ดูทีวีฝั่งตรงข้ามได้สบายๆเลยค่ะ มีชั้นวางทีวีมีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ และนะคะพิเศษมากๆเลยมีในส่วนของโต๊ะนะคะ รับประทานอาหารให้ด้วยค่ะ และยังมีส่วนของเก้าอี้ให้ 2 ตัวค่ะ พื้นที่บริเวณนั่งเล่นกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ และนะคะถัดมาข้างๆกันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ กั้นเปียกกั้นแห้งมีฉากกั้นกันน้ำกระเด็นค่ะ โถสุขภัณฑ์ค่ะ กระจกค่ะ แล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนกว้างใหญ่ไม่แพ้พื้นที่ห้องนั่งเล่นเลยนะคะ มีเตียงขนาด 5 ฟุตให้พร้อมที่นอนใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่นอนยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ จะบอกว่าปล่อยเช่าครั้งแรกเลยค่ะ ท่านใดสนใจก็คือรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ ภายในบริเวณห้องนอนคือกว้างมาก มีผ้าม่านสวยๆให้เรียบร้อยค่ะ ภายในบริเวณห้องนอนมีแอร์ให้ด้วยนะคะ 1 ตัวค่ะ ถัดมานะคะ ความพิเศษของห้องนี้คือนะคะ เปิดประตูบานสไลด์เลื่อนมาตรงนี้นะคะ เราจะพบกับในส่วนของ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของกระจกให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ กระจกแต่งตัวห้องนี้สามารถเดินทะลุห้องน้ำจากห้องนอนได้เลยนะคะ เปิดตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเดินทะลุในส่วนของเข้ามาห้องน้ำได้เลยนะคะ หรือเราจะเข้าห้องน้ำจากพื้นที่นั่งเล่นก็ได้นะคะ โอ้โห ทั้งสวยนะคะ แล้วก็กั้นสัดส่วนได้แบบดีลงตัวมากๆเลยนะคะ และนะคะ ครัวนะคะก็จะเป็นในส่วนของครัวปิดนะคะ ตรงนี้นะคะเลื่อน เปิดปิดได้นะ ประตูบานสไลด์ตรงนี้เวลาเราทำอาหารนะคะ ลดกลิ่นเข้ามาภายในบริเวณห้องค่ะ มีในส่วนของตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ built-in ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เก็บเครื่องครัวได้เยอะแน่นอนค่ะ มีในส่วนของเตาไมโครเวฟให้เรียบร้อยค่ะ เตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันค่ะ สามารถทำอาหารภายในห้องได้เลยและที่พิเศษมากๆเลยนะคะ มีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้ด้วยค่ะ ฝาหน้าอย่างดีนะคะ ใครที่ชอบซักผ้าในห้องนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับห้องนี้เลยนะคะ ห้องนี้มีในส่วนของระเบียงด้วยนะคะ โอ้โห ยืนอยู่ตรงนี้บรรยากาศดีมากค่ะ เย็นสบายนะคะ เปิดตรงระเบียงตรงนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านบางเขนสะพานใหม่ ใกล้รถไฟฟ้า BTS เส้นสีเขียวอ่อนสถานีสายหยุดซึ่งเป็นส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ ใกล้ในส่วนของทางด่วนเส้นรามอินทราอาจณรงค์ฉลองรัชนะคะ และนะคะไม่ไกลจากวงเวียนบางเขนวัดพระศรีนะคะ มากนักและยังใกล้ในส่วนของตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือตลาดยิ่งเจริญค่ะ ใกล้โรงพยาบาล CGS โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ และนะคะไม่ไกลจากม.เกษตรม.ศรีปทุมม.ราชภัฏพระนครมากนักนะคะ ท่านใดที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ ห้องสวยครบจัดเต็มแบบนี้นะคะ ให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะ สุดท้ายนะคะฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ